ฟันหน้าห่างเกิดจากอะไรได้บ้าง EP สาม อีกสาเหตุหนึ่งของฟันหน้าห่างนะครับอาจจะเกิดจากลิ้นดันฟันนะครับซึ่งลิ้นดันฟันเนี่ยแบ่งได้อีกเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกคือลิ้นมีขนาดใหญ่ผิดปกติ ลักษณะนี้เนี่ยจะสามารถแก้ได้โดยการจัดฟัน แต่เนื่องจากเราลดขนาดลิ้นไม่ได้นะครับดังนั้นหลังจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ฟันจะกลับมาห่างอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นคนไข้ที่ฟันห่างเนื่องจากลิ้นมีขนาดใหญ่เนี่ยการใส่รีเทนเนอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าไม่อย่างนั้นหลังการรักษาแค่ไม่กี่เดือนฟันก็จะกลับมาห่างเหมือนเดิมครับลิ้นดันฟันประเภทที่สองนะครับเกิดจากการที่เรากลืนอาหารหรือกลืนน้ำลายผิดวิธีนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการกลืนอาหารหรือกลืนน้ำลายนะครับลิ้นควรจะต้องอยู่ตรงเพดานปาก แต่บางคนนะครับเวลากลืนอาหารหรือกลืนน้ำลายเนี่ยจะใช้ลิ้นดันบริเวณฟันหน้านะครับซึ่งพอทำบ่อยๆเข้าเนี่ยก็จะทำให้ฟันหน้าโดนดันให้ห่างออกมาได้ ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยจะต้องทำการรักษาด้วยการจัดฟันนะครับร่วมกับการปรับพฤติกรรมนะครับโดยการฝึกการกลืนน้ำลายหรือกลืนอาหารใหม่นะทันตแพทย์บางท่านเนี่ยอาจจะใช้วิธีการติดหนามเล็กๆบริเวณฟันนะครับทำให้เวลาเรากลืนน้ำลายหรือว่ากลืนอาหารไม่เผลอเอาลิ้นไปดันที่ฟันนะอีกสาเหตุหนึ่งของฟันหน้าห่างนะครับก็คือโรคเหงือกอักเสบขั้นรุนแรงหรือที่เรียกว่าโรคปริทันต์หรือโรครำมะนาดนะครับซึ่งโรคนี้เนี่ยจะทำให้กระดูกรอบๆรากฟันมีการละลายตัวนะครับทำให้เกิดอาการฟันโยกได้เมื่อเรามีการบดเคี้ยวนะครับฟันก็จะมีการขยับตัวแล้วก็เคลื่อนตัวออกมาจากกระดูกเบ้าฟันนะครับทำให้มีอาการฟันห่างได้ซึ่งในกรณีนอกจากการรักษาด้วยการปิดช่องว่างอย่างเช่นการจัดฟัน การทำวีเนียร์หรือการอุดฟันแล้วนะครับจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาโรคเหงือกร่วมด้วยนะครับเพื่อให้ฟันเนี่ยกลับมาแน่นเหมือนเดิมนะครับ